ก่อนบ่
ตัวนี้ก็อันนี้เป็นอะไร
อันนี้ก็ต่อยอด จาก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่เราเลี้ยง พอมันไข่มาเราก็จะมา เก็บมาเข้าตู้ฟักใช่ไหม ก็ใช้เวลาประมาณ 19 ถึง 21 วัน
ตู้ฟักตัวนี้ประมาณ เท่าไหร่ครับตู้ฟักชุดนี้
ชุดนี้ก็ 120 ฟอง
120 ฟองราคาตู้ฟักเท่าไหร่
ครับผม ถ้าสั่งมา 6,000 กว่าบาทตู้ฟัก
โอ้ 6,000ครั้งหนึ่งก็ได้120 ฟอง
ครับอันนี้ระบบ
เข้าตู้ฟักอีกใช้เวลากี่วัน
ประมาณ 19 ถึง 21 วัน
อ๋อ
มันก็จะฟักยัวเยียมา
พอถึง เวลาฟักมันก็ออกตัวนี้เองใช่ไหม มัน
มันก็ ไอ้นี่มันจะพลิกไปพลิกมานะตู้ฟักนี่มันจะมีระบบขายกับแม่มันอ่ะ
อ๋อ
แม่มันเวลากกไข่มันก็จะเขาต้องพลิก
อ๋อพลิก
ธรรมชาติเขาใช่ไหม
ครับ
ต้องพลิกฟอง พลิกไข่เขาในรังฟักใช่ไหม
อ๋อนะ อืม
อันนี้ก็เขาก็เลียนแบบดัดแปลงมาอย่างเงี้ยนี่
ตัวนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
เขาก็ทำก็นี่อยู่ประมาณ
ที่เหมาะในการฟัก 37
นี่มันก็จะปรับมีระบบของเขาเขาตัดอัตโนมัติของเขามา
อืม
ไว้เลยทีนี้ถึงเวลามันก็ จะ ฟักมาแตก ปลายจมูกมาเนาะเดี๋ยวมันค่อยกระเซาะเลาะมา มันก็หล่นลงไปข้างล่าง เที่ยวที่เนี่ยรุ่นแรกนี่ที่เรามาฟักเนี่ยไข่มัน
พอมันเป็นตัว
ประมาณ 100 ฟอง
พอมันออกตัวก็ออกในตู้นี้เลย
ออกในตู้นี้เป็นตัวเลย
เป็นตัวแล้วมันหายใจยังไง
เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวจะโทรหาครูเซนว่าโอ้มันก็จะเป็นธรรมชาติของมันเหมือนกับ
อ๋อต้องมาดู อ๋อ อ๋อ
ที่มันอยู่ใน
อ๋อมันมี
แม่มันนั่นแหละ
ระบบหายใจ
ระบบมันตกมาแล้วก็
ตู้
หลังจากนั้นมาก็เอามาอนุบาล
6,000เท่าไหร่นะ6,000ตู้6,000กว่า
ครับ 6,000 กว่าบาทพร้อมค่าขนส่งมันก็มีหลายบริษัทนั่นแหละ มีหลายบริษัท
แล้วไอ้ไก่ ไข่ที่มันฟักได้ก็คือไข่ที่มันผ่านการผสม
ต้องมีเชื้อตัวผู้
จากตัวผู้
ใช่
อ๋อคือตัวผู้มันอยู่ในกรงอยู่แล้ว
ถ้าไก่ไข่เรามาฟักไม่ได้ เพราะมันไม่มีการผสมไหม
ครับ
ไก่ไข่ใช่ไหมนี่ลูกของมันนี่
อันนี้หลังจากที่เราฟักแล้ว
เข้าสัปดาห์ที่3นี่
อ๋อ
ก็ประมาณเกือบ3 ขีด
อันนี้พันธุ์อะไร
พันเหลืองหางขาว ไก่พื้นบ้านเหลืองหางขาว
มีขายด้วย ขาย
ของอะไรนะของไอ้กรมปศุสัตว์นะ
ครับ
โคกระบือนั่น
อัน นี้เราเอามาฟักแล้ว
อันนี้
มาฟักเองแล้ว
นี่มันฟักแล้วเอามาอนุบาลมาเลี้ยง
อ๋อ
ได้3 สัปดาห์แล้ว
อ๋อ
3 สัปดาห์
ตัวนี้เราฟักขายนี่
อนาคตก็คงจะต้องขายแหละเพราะว่านี่มันจะออกมาอีกแล้วนี่เป็น100 ตัวใช่ไหม ไอ้รอบแรกที่เราเริ่มต้นน่ะมันได้ไข่ประมาณ100 ฟองแล้วก็ มา ฟักก็ได้ไปประมาณอะไร70 กว่าตัว
อืม
77 ตัว ก็เปอร์เซ็นต์ การฟักก็80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
เหลืองหางขาว
ประมาณเหลืองหางขาวครับ
ก็เป็นไก่พวกพันธุ์เนื้อนะ
ไก่พันธุ์พื้นบ้าน
พันธุ์พื้นบ้าน
เขาพัฒนามาเป็นไก่เนื้อ
ไก่เนื้อ
แต่มันก็ชนได้อะไรได้
อ๋อ
มันเป็นไก่บ้านนะสรุปแล้วแหละไก่บ้านที่
ตอนนี้ ก็คือยังไม่ได้ขาย
เพิ่งรุ่นแรก
ถ้าขายไป ครับรุ่นแรก
ก็เลยมีคนสนใจเยอะแยะเลย
ครับตัวนี้ถ้าเราขายเนี่ยประมาณเนี่ยขนาดอายุเท่าไหร่นะอายุ
7 สัปดาห์
7
3 สัปดาห์
3 สัปดาห์ก็
กับประมาณ21 วัน
ประมาณ21 วันโอ้โห21
ครับ
วันตัวนี้ถ้าจะขายเนี่ยตัวเท่าไหร่
เรายัง
ยังไม่ได้กำหนดราคา
ไม่กำหนดยังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ หลายคนก็สนใจ แต่คิดว่า
อืม
เราน่า คือ คิดว่าอยากจะ พัฒนา พันธุ์ให้จะขายให้เกษตรกรเอาไปเลี้ยงเพื่อจะต่อยอดเหมือนเราอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เลี้ยงไปเพื่อไปเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ต่อไปใช่ไหม
ครับ
มาก็ ต่อยอดกันน่ะก็ ต้องแบ่งขายไปแล้วต่อไปนี้
ครับโดยอัตราส่วนก็คือไก่ตัวผู้ หนึ่งตัวต่อตัวเมีย
5 ตัว กรมปศุสัตว์ก็ว่าอย่างนั้นนะเนี่ยเขาก็แนะนำมางั้นที่
อ่า 1ต่อ 5 เนาะ1ต่อ 5
เขาแนะนำก็จัดมาอย่างนั้นครับ ประมาณนั้นแหละ แต่ที่เป้าหมายที่เอามาก็คืออยากจะมา ส่งเสริมพี่น้องให้ได้เลี้ยง ไก่บ้านไก่พื้นบ้านเรานี่แหละใช่ไหม
ครับ
อันนี้แต่พี่น้องสามารถที่จะมา อนาคตต่อไปก็มาซื้อเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ใช่ไหม
ครับ
แต่ส่วนพ่อพันธุ์เราก็จะต้องหาอีกกลุ่มหนึ่งมา ต้องคัดแยกเพราะว่ามันเลือดมันจะชิดใช่ไหม
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์มากกว่า แต่อนาคตเราน่าจะลองไปผสมกับไก่
พื้นบ้านเนาะ
อื่นนะไก่เบตงไก่อะไรอย่างนี้นะใช่ไหมไก่ที่ตัวใหญ่ๆให้เนื้อเยอะๆอะไรนะ
ไก่ อืม ครับ
อนาคต อาจจะเอาแม่พันธุ์เรื่องหางขาวนี่ใช่ไหม
ครับ
ไปผสมกับพ่อพันธุ์ ที่ให้เนื้อเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราเลี้ยงมาประมาณนั้น อันนี้ก็คือกระบวนการมัน เพิ่ง เป็นรุ่นแรกมาขนาดนี้
ครับ แล้วตอนนี้การดูแลหมายถึงว่าวัคซีนอะไรเนี่ยต้อง ช่วงนี้
วัคซีน หยอดนิวคาสเซิล
นิวคาสเซิลประมาณกี่วันถึงเราหยอด
จริงๆแล้วก็ จริงๆแล้วตามหลัก ก็เวลาไก่ฟักมาประมาณสัปดาห์แรกก็ควรจะหยอด
สัปดาห์แรกก็หยอดแล้วเนาะ
ต่อไปเราก็ต้องทำพวกฝีดาษแทงปีกใช่ไหม
ครับ ฟีด
แล้วก็ ถ้าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ต้อง อาฮิวา
อืม
ฉีดอาฮิวา ปีละรอบอะไรประมาณนั้นแหละ
ครับ
มันก็จะไม่มีตาย
ครับ
คือไก่พื้นบ้านปัญหาก็คือโรคระบาดคือโรคอหิวาใช่ไหม
ครับ
เหตุผลก็คือเราไม่ได้ฉีดวัคซีน นะ ถ้าฉีดวัคซีนอย่าง6 เดือนครั้งหรืออย่างน้อยปีละครั้งเนี่ย ไอตัวที่ได้รับการฉีดเนี่ย มัน โรคอหิวามันก็จะ ปลอดได้ใช่ไหม
ครับ
มันก็คนเรานั้นแหละประมาณนั้นแหละ แถวบ้านเราที่มันตายยกคอกยกอะไรก็คือไม่ได้ทำ ตรงนี้ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวคอยขยับต่อไปอีก นี่กำลังจะไป ทำคอกเอาลงดินใช่ไหม
อืม ครับ เนี่ย
อนาคตก็มาหาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ต่อไป
ครับมีอะไรฝากพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะเลี้ยงไก่ เรา <laughs> ต้องเตรียมอะไรมั้ง
ก็ ยังไงคือ เราเกิดมาพื้นฐาน ไก่บ้านนี่แหละเนาะเลี้ยงธรรมชาติปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง เศษข้าวเศษอาหารโยนให้กินบ้าง ข้าวเปลือกอะไรบ้าง แต่มันต้องใช้เวลาเนาะประมาณ 6-7 เดือนอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่ ต้นทุนมันต่ำเนาะ มันก็เป็นอาหารในครอบครัวเราได้ นะ เป็นอาหารคือใช้บริโภคในครัวเรือนเหลือก็ยัง ขายรายได้อีกใช่ไหมทุกวันนี้ก็มีราคานะไก่บ้านใช่ไหม
ครับ
แต่ปัญหาทุกวันนี้อุปสรรคของเราก็คือ พวกศัตรูของไก่ใช่ไหม
อืม
<laughs> ไม่ว่าจะหมาไม่ว่าจะอะไรนี่ปัญหาเกษตรกรที่ พบนะ แต่ถ้าเราเลี้ยงอยู่ในบ้านเหมือนสมัยแต่ก่อนไก่อยู่กับคนอยู่กับบ้านอย่างนี้เนาะ สังเกตดูหลายๆบ้านมันก็ ไก่ก็อยู่รอดปลอดภัยเจริญเติบโตให้ได้บริโภคในครัวเรือน ก็เป็นโปรตีนอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็สิ่งที่เอามาลองก็คือ สนใจเรื่องอะไร เราสามารถลดต้นทุน การ ผลิตได้ไก่พื้นบ้านก็คือให้เศษอาหารให้อะไร ถ้าเราไม่เร่งด่วนในเรื่อง การเจริญเติบโตเนาะ
ครับ
เนี่ยนี่ไอ้ช่วงนี้ให้อาหารก่อน พอสักประมาณ 3-4 สัปดาห์เนี่ยเราเอาลงดินเราก็ต้องให้กินเศษอาหารกินอะไรไป
ครับ
นี่เราก็ค่อย ปรับเอา หัวอาหารผสมกับข้าวเปลือกกับเศษอาหารอะไรไป กินเหมือนแหนแดงเพื่ออะไรนี่ก็ ถ้าเราเลี้ยงให้เยอะปลูกแบบ เพาะเลี้ยงให้เยอะก็เป็นอาหารอย่างดี ไก่ชอบนะแหนแดงชอบมันกินดีจริงๆเลย
ครับ ครับ
อันนี้ เริ่ม เราก็เพิ่งจะศึกษาอยู่เนาะ <laughs> ตัวนี้นะเดี๋ยวเราคอยเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับโอเคครับ
ตอนนี้เอาไปแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับครับโอเคขอบคุณครูชูมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ